สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะพูดถึง สาม ข้อที่ห้ามทำเด็ดขาดในการต่อเติมหลังบ้านนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ
หลายๆบ้านที่อาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ย แล้วสถานะการเงินของเขาย่ำแย่ลง พอคุยย้อนไปเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะมีการต่อเติมบ้านเมื่อ สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา แล้วเกิดสภาวะทำให้ฮวงจุ้ยเขาเนี่ยเสีย เลยทำให้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการค้า การเงินหรือสุขภาพเนี่ยย่ำแย่ลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อเติมบ้านเนี่ยมันจึงสำคัญมากๆนะคะ ที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้น หรือเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง ทีนี้คลิปนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงข้อห้าม สาม ข้อที่ห้ามทำเด็ดขาดในการต่อเติมหลังบ้าน ข้อที่หนึ่ง ห้ามทำประตูทางออกหลายทางนะ ประตูทางออกเนี่ยมีแค่ประตูเดียวก็พอ บางบ้านอาจารย์ไปนะคะ พอเดินเข้าไปหลังบ้านปุ๊บ ออกทางขวาก็ได้ ออกทางซ้ายก็ได้ บางทีทำประตูทางออกข้างหลังอีก คือออกได้แบบหลายทางมาก อันนี้จะส่งผลเสียเรื่องเงินโดยเฉพาะเลย มันจะเป็นการเพิ่มรายจ่ายในบ้านคุณ หมายความว่า โอเค คุณมีเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีทางออกทางที่เงินไหลออกเนี่ยเยอะมากๆ แล้วทำให้คุณเนี่ยเก็บเงินไม่อยู่ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาชู้สาว เพราะการที่มีประตูทางออกหลายทางเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้บ้านนี้ส่งผลเสียเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวมือที่สาม กิ๊ก เนี่ยเรื่องพวกนี้จะมีผลด้วย เพราะฉะนั้นประตูทางออกหลายๆทางห้ามทำเด็ดขาด อย่างที่สองในการต่อเติมหลังบ้านที่ห้ามทำก็คือห้ามทำพื้นยกสูงกว่าในตัวบ้าน ปัจจุบันเนี่ยหลายๆบ้านเนี่ยทำพื้นยกสูง เพราะปัจจุบันมันมีปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นมา ทีนี้หลายๆบ้านเนี่ยก็ไปถมปูนสูงขึ้น ไปยกตัวบ้านให้สูงขึ้น แต่ไม่ได้ยกทั้งบ้าน ไปยกแค่เฉพาะจุดที่มีปัญหา แล้วส่วนมากพอไปยกด้านหลังบ้านเนี่ยทำให้พื้นหลังบ้านเนี่ยสูงกว่าในตัวบ้าน ทีนี้พอคุณทำสูงไว้แบบนี้ มันก็ส่งผลทำให้บ้านคุณเนี่ยกลายเป็นเกิดหนี้สินเกิดคดีความ เพราะการที่พื้นหลังบ้านสูงกว่าพื้นในบ้าน มันทำให้เกิดการกระแทกทรัพย์แล้วย้อนกลับออกมา ส่งผลทำให้การเงินของคุณเสีย จากบางคนเนี่ยบ้านก็เคยมีชีวิตอยู่ดีๆ การเงินดี พอไปยกพื้นเท่านั้นแหละผ่านไป สองสาม ปี เริ่มมีหนี้สิน บางทีมีคดีความเข้ามาอีก อันนี้ต้องระวัง มีเคสตัวอย่างที่อาจารย์เนี่ยไปตรวจอยู่บ้านหนึ่งนะ บ้านนี้หลังต่อเติมเนี่ยเขาก็อยู่มาห้าปีเข้าปีที่หก อาจารย์ไปเห็นปุ๊บ อาจารย์บอกเนี่ยบ้านเนี้ยยังไงก็ต้องมีคดีความ เขาบอกอาจารย์ไม่มีค่ะ ยังไม่มีเลย อาจารย์บอกโอเคไม่เป็นไร รีบแก้ซะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก้ไม่ทัน เดี๋ยวมันจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะ ผ่านไปสามเดือนค่ะ เขารีบโทรมาหาอาจารย์เลยบอกอาจารย์ขาตอนเนี้ยคดีความมาแล้วค่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยช่วงก่อนที่อาจารย์จะมาตรวจบ้านอีกค่ะ แต่หนูไม่รู้ หนูเพิ่งมาเห็นจดหมายที่เป็นหมายศาลนี่เองค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครต่อเติมไว้แล้วผิด ให้รีบแก้อย่างไว พื้นในส่วนที่คุณต่อเติมไว้เนี่ยจะต้องเท่ากันกับพื้นบ้าน หรือต่ำกว่าพื้นบ้านเท่านั้น สูงกว่าไม่ได้เลยนะคะ ถัดมาข้อสาม หลังบ้านที่คุณต่อเติมเนี่ยห้ามทำไว้ทึบเด็ดขาด คำว่าทึบคือไม่มีที่ระบายอากาศ หน้าต่างก็ไม่มีประตูก็ไม่มี เข้าไปเนี่ยอบอ้าว ทึบ มืด ไม่ได้ เพราะการที่หลังบ้านคุณทึบไม่มีการระบายอากาศเลยเนี่ย มันจะส่งผลทำให้การเงินบ้านเนี้ยเสียมีแต่หนี้สิน แล้วยังกระทบเรื่องสุขภาพอีก ทำให้สุขภาพของคนในบ้านเนี่ยอ่อนแอมีแต่การเจ็บป่วย เรียกว่าผัดกันป่วยอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องหาทางให้ในบ้านคุณเนี่ยมีการระบายอากาศออกไปได้ แล้วมันไม่ใช่การระบายอากาศออกมาด้านหน้าบ้านนะคะ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าอ๋อมันต้องระบายอากาศได้ก็เป่าพัดลมออกมาหน้าบ้าน อันนั้นยิ่งแย่ใหญ่เลยนะ การระบายอากาศหนึ่งทำหน้าต่างซะ ทำประตูซะ คือทำให้อากาศระบายได้ ถ้าทำไม่ได้จริงๆ มันติดหน้าต่างติดประตูไม่ได้ คุณก็ติดเครื่องดูดระบายอากาศในจุดที่เหมาะสม เพื่อให้อากาศของคุณน่ะ มันมีการโฟลว์ มันมีการหมุนเวียนดีขึ้น แล้วการเงินสุขภาพของคนในบ้านจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ อันนี้เป็นสามข้อในการต่อเติมหลังบ้านนะ ที่หลายๆคนเนี่ยต่อเติมแล้วพลาด เลยทำให้บ้านเนี่ยฮวงจุ้ยเสียแล้วส่งผลเสียทั้งเรื่องเงินและเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต่อเติมไว้ผิดให้แก้ด่วน สำหรับคนที่อยากตรวจฮวงจุ้ยบ้าน หรือกำลังอยากจะต่อเติมบ้านอยู่พอดี แล้วอยากเชิญอาจารย์มินตรวจฮวงจุ้ย คุณสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจอาจารย์มินฮวงจุ้ยเศรษฐีและเบอร์มงคล หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง สี่ คุณสามารถทักเข้ามานัดอาจารย์มินเข้าไปตรวจฮวงจุ้ยบ้านคุณได้นะคะ เอาค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของอาจารย์มินค่ะ วันนี้อาจารย์ไปแล้ว ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ